หลายๆ คนคงจะคิดฮอดบ้านหลังน้อยๆ ที่ปุ๋ยสร้างไว้เนาะค่ะ หรือว่าบ้านไม้ไผ่ หรือว่ากระท่อมไม้ไผ่ของปุ๋ยนั่นเองนะคะ มาค่ะ มื้อนี้จะพามาแวะเบิ่งบรรยากาศจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ ในช่วงเช้าๆ นะคะ อย่างที่ปุ๋ยบอกไว้เลยเนาะค่ะ ว่าคุณตาคุณยายเพิ่นเริ่มทยอยมาปลูกสวนไว้นะคะ ถึงแม้ว่าปุ๋ยจะบ่ค่อยได้มา แต่ว่าคุณตาคุณยายก็มาแทบจะทุกมื้อค่ะ ในช่วงเช้าๆ แบบนี้คุณตาก็จะมาหดน้ำผักนะคะ ก็จะเป็นพวกผักสวนครัวทั่วไปเนาะค่ะ ผักชีผักกาดนะคะ มีเมล็ดอีหยังที่พอจะปลูกได้หว่านได้ คุณตาคุณยายก็เอามาปลูกไว้นะคะ บรรยากาศเถียงนาน้อยของปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะ ว่าขอบคูสระนี่เป็นดินเหนียวค่ะทุกคนค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะแห้งมากๆ ค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ฝนบ่ตกเนาะค่ะ คุณตาก็จะต้องมาหดน้ำผักที่หว่านไว้ทุกมื้อ สภาพภายนอกของกระท่อมไม้ไผ่ของเฮาก็ยังคือเก่าค่ะ ทุกคน บ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งภายนอกเนาะจ้า ปุ๋ยได้ทาน้ำยาเคลือบไม้ไว้นะคะ มันก็จะเงาเหลื่อมเนาะค่ะ เวลาที่แบบว่าถืกฝนถืกแดดนะคะ สีก็ยังบ่เปลี่ยนเนาะค่ะ ก็ยังคงความเงาแล้วก็สวยงามเสมอเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เวลาที่เฮาเข้ามาอยู่ในเถียงนาน้อยแล้วนะคะ มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นป่าข้าวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ข้าวของเฮาก็ออกฮวงแล้วเนาะจ้า อีกจักหน่อยทุ่งนาเฮาจะเปลี่ยนสีนะคะ ณ ตอนนี้ปุ๋ยก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กระท่อมหลังนี้เนาะค่ะ หลายๆ คนที่บ่ได้ติดตามปุ๋ยมาตั้งแต่แรกนะคะ ก็อาจจะบ่ฮู้ค่ะ เช้ามื้อนี้คุณยายเพิ่นถอนหญ้าบริเวณที่อยู่ด้านหน้ากระท่อมของเฮาเนาะค่ะ ที่จริงบ่ถอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดเอาก็ได้ค่ะ แต่คุณยายก็ถอนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกลงมาเนาะจ้า หญ้านี่มันจะขึ้นยาวแฮงคักนะคะ ช่วงนี้ฝนก็บ่ทันได้เบิดเด้อจ้า ตัดภาพมายามมื้อแลงของมื้อนี้เลยนะคะ ปุ๋ยสั่งผ้าคลุมวัชพืชมาเนาะค่ะ เขาเอามาส่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะมาปูผ้าคลุมวัชพืชภายในสวนของปุ๋ยเนาะจ้า หลังจากที่ปุ๋ยถอนหญ้าออกไปแล้ว ปูผ้าคลุมวัชพืชนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เฮาบ่ต้องมาคอยถอนหญ้าอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าหญ้านี่ก็ขึ้นไวคักเนาะค่ะ คันแม่นตัดก็บ่ทนตัดเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะปูผ้าคลุมวัชพืชบริเวณหน้าสวนเนาะค่ะ หน้าสวนนี่ปุ๋ยก็ถอนหญ้าออกไปแล้วนะคะ ตอนที่ปุ๋ยปูผ้าคลุมวัชพืชตอนแรกค่ะ แล้วปุ๋ยรื้อออกนะคะ ทุกคน ช่วงนั้นก็คือโดนเติบอยู่นะคะ กว่าหญ้ามันจะขึ้นค่ะ จนกระทั่งช่วงที่ฝนตกชุกๆ นะคะ ตกติดต่อกันหลายๆ มื้อเนาะค่ะ แล้วเฮาบ่ได้เข้าสวนนะคะ หญ้าก็เลยเริ่มทยอยขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ บัดทีนี้เฮาถอนออกใหม่เนาะจ้ะ แล้วก็ปูผ้าคลุมวัชพืชอันใหม่ที่เฮาสั่งมานะคะ มันพอดีกันเลยค่ะ กับทางย่างที่เฮาเฮ็ดไว้ ผ้าคลุมวัชพืชที่ปุ๋ยสั่งมาความกว้างก็จะอยู่ที่ 1 เมตรเนาะจ้ะ ส่วนความยาวนะคะ ปุ๋ยสั่งมา 50 เมตรค่ะ ทุกคน คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้ในสวนของเฮานะคะ ปุ๋ยซื้อมาในราคาแบงค์แดงสี่ใบมีทอนเนาะจ้ะ เห็นเขาบอกว่าอายุการใช้งานก็ใช้ได้โดนเติบนะคะ ทุกคน ประมาณ 3-5 ปีเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นถุงที่แบบว่าเขาเคลือบรังสี UV มาแล้วเนาะค่ะ เผื่อมีพี่ๆ คนใดสนใจแล้วก็ยังคิดอยู่เนาะค่ะ ว่าสิซื้อหรือบ่ซื้อดีอิหยังประมาณนี้นะคะ ปุ๋ยก็ได้ลองสั่งมาใช้ก่อนหน้านี้แล้ว ปุ๋ยว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ เลยนะคะ ปุ๋ยก็จะตัดความยาวออกที่ประมาณนี้เนาะค่ะ เอาฮอดแค่หม่องหน้าสวนของเฮาที่เป็นทางย่างเข้าสวนแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ส่วนด้านพุ้นเฮาก็บ่ค่อยได้ไปย่างค่ะทุกคน จั่งถอนหญ้าออกเอาค่ะ ปุ๋ยสั่งมาม้วนหนึ่งเนาะจ้า เขาจะบ่ได้แถมหมุดมาให้นะคะทุกคน เฮาต้องสั่งหมุดมาต่างหากค่ะ จะบ่ใส่หมุดปักลงไปแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะทุกคน แต่ว่าเฮาก็ต้องหาแนวมาทับไว้นะคะ ผ้าคลุมของเฮาจั่งสิบ่ปลิวค่ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปปุ๋ยเฮ็ดสวนไปซะก่อนเด้อจ้า เพราะว่ากระท่อมหลังน้อยๆ ปุ๋ยคงจะยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดนะคะ ปุ๋ยขอจัดการสวนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอีกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าสวนผักของเฮานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญคือกันนะคะทุกคน สามารถเพิ่มความสุขในการใช้ชีวิตของเฮาในแต่ละมื้อได้เลยนะคะ อาจจะเป็นสำหรับปุ๋ยก็ได้ค่ะ แต่ปุ๋ยก็เชื่อว่าหลายๆ คนเนาะค่ะ ที่มักปลูกผักมักปลูกสวนไว้ค่ะ จะมีความสุขคล้ายๆ กันกับปุ๋ยนี่ล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะจ้า ก็ย่างเข้าสวนนะคะ มาเลาะเบิ่งว่า เอ๊ะ ผักที่เฮาหว่านไว้มื้อนั้นมันจะเกิดหรือยังนะ เฮาปลูกไว้มีผลผลิตอิหยังแหน่ มันออกหน่วยบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกแล้วมันได้ผลผลิตออกมาค่ะ มันล้วนแต่เป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นความสุขมากๆ เลยนะคะ สำหรับปุ๋ยแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะเน้นปลูกผักที่แบบว่าเฮาสามารถกินได้อีหลีจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าปลูกแล้วบ่กินมันก็รู้สึกจั่งใดจั่งใดอยู่นั่นน่ะค่ะ จักสิปลูกเฮ็ดหยัง บางคนก็อาจจะบอกว่าเก็บไปขายน้องปุ๋ยอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ซึ่งปุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่บ่มักขายเลยค่ะทุกคน ส่วนมากแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเฮามีผลผลิตที่เฮาแบบว่าเฮาเก็บกินบ่ทันเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะมักเก็บให้ญาติพี่น้องที่เขาบ่ได้ปลูกบ่ได้กินมากกว่าค่ะ ส่วนมากแล้วอะค่ะ ปุ๋ยจะกะบ่ถืกนะคะ ว่าเฮาต้องขายน้อยขายหลายส่ำใด ซึ่งเฮาก็บ่ได้เช็คราคาตลาดจั่งซี้นะค่ะ ส่วนมากแล้วเฮาปลูกไว้ถ้ากิน เฮาก็จะแบบเน้นกินซะมากกว่าค่ะ ถ้ามีคนแบบถามซื้อเนาะจ้า ก็อาจจะแบบแบ่งๆ ขายนิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปุ๋ยบ่ได้ปลูกอิหยังเลยนะคะทุกคน ปุ๋ยอาจจะเน้นปลูกเป็นพวกฟักทองเนาะค่ะ เพราะว่าฟักทองนี่สามารถซื้อขายกันได้อีหลีนะคะ เฮาอาจจะขายเป็นลูกไปเลยจั่งซี้นะคะ ปุ๋ยว่ามันขายง่ายค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ปลูกฟักทองไปแล้วล่ะค่ะ ซองหนึ่งนะคะ เป็นฟักทองสายพันธุ์เก่านั่นล่ะค่ะ เป็นฟักทองถุงทองของศรแดงนะคะทุกคน หรือจะเป็นฟักทองลูกผสมอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะค่ะ มันเป็นสายพันธุ์ของบัตเตอร์นัทนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อเหนียวเนาะค่ะ แล้วก็มีรสชาติมันนะคะ กินแล้วอร่อยมากๆ เลยค่ะ ที่สำคัญก็คือปลูกง่ายเนาะค่ะ แล้วก็ติดผลเร็วนะคะ ปุ๋ยก็เลยจะเน้นเป็นปลูกฟักทองสายพันธุ์นี้ซะมากกว่าค่ะ ปุ๋ยเคยปลูกสายพันธุ์ข้าวตอกค่ะทุกคน ปลูกแล้วมันเป็นหน่วยบ่ค่อยดกปานใดนะคะ ปุ๋ยก็เลยบ่ปลูกค่ะ เปลืองพื้นที่นะคะ เพราะว่าปุ๋ยอาจจะต้องปลูกแล้วก็จะต้องเฮ็ดค้างให้เขาค่ะ ตั้งใจว่าจะทยอยปลูกฟักทองไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ปุ๋ยอาจจะแบบว่าบ่ได้ปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าฝนใกล้สิเบิดแล้วนะคะ ปุ๋ยจะปลูกลงดินเลยค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยก็จะเฮ็ดแปลงผักเพิ่มเนาะจ้ะ ก็จะเป็นอิฐบล็อกแบบนี้คือเก่านะคะ จะเฮ็ดสองแปลงเนาะค่ะ ให้มันคล้ายๆ กันกับฝั่งทางนั้น ต้องบอกเลยนะคะว่าการจัดสวนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะ ใช้เวลาคือกันนะคะ เฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะค่ะเฮ็ดมื้อละ2ชั่วโมงนะคะในช่วงแลงแดดอ่อนๆเนาะค่ะมันจั่งสิบ่ร้อนแล้วก็บ่เมื่อยแรงตอนแรกปุ๋ยก็ตั้งใจว่าปุ๋ยจะเฮ็ดให้มันแล้วภายในมื้อนี้นะคะแต่ว่าคิดไปคิดมาคือสิบ่แล้วดอกค่ะทุกคนเพราะว่าหญ้าที่อยู่ด้านหลังของปุ๋ยค่ะปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้เคลียร์ออกอยู่นะคะต้องตัดแล้วก็ขุดรากเขาออกค่ะทุกคนส่วนแปลงผักที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็ต้องทยอยหาดินมาใส่นะคะบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเด้อจ้าสำหรับการหาดินปุ๋ยก็คงจะต้องทยอยหาเศษใบไม้แห้งเนาะค่ะคือปุ๋ยอยากจะถามพี่ๆว่าใบขี้เหล็กมันสามารถเอามาหมักกันกับดินได้บ่คะพอดีหน้าเถียงนาของปุ๋ยค่ะคุณตาคุณยายเพิ่นตัดต้นขี้เหล็กลงนะคะตัดกิ่งมันค่ะแล้วมันก็มีเศษใบขี้เหล็กแห้งนะคะที่มันใกล้จะเน่าแล้วค่ะปุ๋ยสามารถเอามาเฮ็ดเป็นดินหมักสำหรับปลูกพืชได้บ่รอบที่แล้วในแปลงผักที่ปุ๋ยเฮ็ดเป็นแปลงใหม่อะค่ะปุ๋ยไปเอาพวกขี้ดินที่มันอยู่ใต้ฮ่มบักขามค่ะทุกคนปุ๋ยเอามาปลูกนะคะเอามาผสมกับแกลบเนาะค่ะแล้วก็ผสมกับดินผสมกับขี้งัวนะคะแล้วปุ๋ยปลูกหอมค่ะงามค่ะขนาดเลยนะคะแต่ว่าบริเวณด้านใต้อะค่ะด้านใต้ของขี้ดินที่ปุ๋ยเอามาปลูกปุ๋ยเอาหญ้าค่ะทุกคนเอาไปไว้ทางใต้นะคะมันก็เกิดการหมักหมมขึ้นมาเนาะค่ะกลายเป็นเชื้อรานะคะบัดที่นี่เกิดฮอดแบบว่าเห็ดขึ้นมานะคะปุ๋ยก็เลยเข็ดเลยค่ะทุกมื้อนี้แปลงอันนั้นเนาะจ้ะปุ๋ยก็บ่ได้ปลูกหยังอีกเลยนะคะทุกคนก็คือต้องพักไปก่อนเลยบางคนก็คงจะสงสัยเนาะค่ะว่าสามีไปไสคือบ่เคยเห็นมาเฮ็ดซอยจักเทื่อนะคะลายนั้นเนาะจ้ะยามมื้อแลงมานี่บ่อยู่ดอกจ้าในช่วงเวลา5โมงแลงเป็นต้นไปเนาะจ้ะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เพิ่นไปออกกำลังกายนะคะเพิ่นก็จะไปปั่นจักรยานค่ะแล้วก็ไปชกมวยนะคะอยู่แถวๆบ้านปุ๋ยเนาะจ้ะห่างกันประมาณจัก 4-5 กิโลนี่ล่ะค่ะก็จะมีค่ายมวยอยู่นะคะเพิ่นก็จะมักจะไปหาชกมวยนำเขาเจ้าค่ะกลับกับพูนล่ะค่ะประมาณทุ่ม2ทุ่มเลยนะคะมื้อใดกลับดึกแฮงๆค่ะปุ๋ยก็จ่มให้แล้วปุ๋ยบ่อยากให้กลับดึกค่ะทุกคนเพราะว่าทุกมื้อนี้เฮาไว้ใจไผบ่ได้นะคะมันค่อนข้างจะอันตรายค่ะอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นคนแปลกหน้านะคะสำหรับแถวนี้เนาะค่ะก็เลยบ่อยากให้กลับมืดๆค่ำๆนะคะปุ๋ยก็เลยจะมีปัญหากับเพิ่นตลอดเลยค่ะเกี่ยวกับการที่เพิ่นไปออกกำลังกายนี่ทุกมื้อทุกมื้อเลยนะคะแล้วบางมื้อปั่นจักรยานไปค่ะทุกคนไต่หมอแบดกลับมาบัดที่นี่ปั่นจักรยานเนาะจ้างมมืดในสวนปุ๋ยก็จะปูผ้าคลุมวัชพืชคือกันค่ะก็จะเฮ็ดเป็นทางย่างทะลุไปฮอดฝั่งนั้นเลยนะคะคุณยายบอกว่ามึงปูเบิดแบบนี้แล้วมึงสิเอาหม้องใดปลูกผักเพิ่นว่าเนาะจ้ะหม้องใดก็คลุมเบิดหม้องใดก็คลุมเบิดเพิ่นว่าเนาะค่ะปุ๋ยก็เลยว่าเอ้าก็ปูไปก่อนก็สิเป็นหยังเนาะจ้ะเพราะว่าเราสามารถรื้อออกได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็จะได้บ่มีหญ้าขึ้นมารบกวนนำเนาะค่ะอันที่จริงแล้วเนาะจ้ะถ้าหากว่าเราบ่ปลูกใส่แปลงผักที่เราเฮ็ดไว้นะคะแล้วเราอยากจะปลูกพวกแบบว่าผักสวนครัวที่ขึ้นค้างเนาะค่ะเราสามารถปลูกลงดินได้เลยนะคะสมมุติว่าบริเวณตามขอบผ้าคลุมที่ปุ๋ยแบบว่าเว้นไว้จั่งซี้นะค่ะมันยังมีช่องว่างอยู่เราอาจจะเอาจอบมาขุดนะคะผสมดินไว้เนาะค่ะเสร็จแล้วจะปลูกแตงกวาก็ได้นะคะ
กว่าจะกลับ
ปลูกแตงไทยก็ได้ หรือว่าจะปลูกแตงโมก็ยังได้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ปุ๋ยก็เริ่มคิดออกแล้วล่ะค่ะ ว่าเราสามารถจัดการกับสวนเราได้จั่งใดแหน่ ในถุงปลูกแสนดีบางถุงที่เห็นวางไว้แบบนี้เนาะจ้า ปุ๋ยได้เอาเมล็ดฟักทองมาเสียบไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ค่ะว่าเราอาจจะแบบว่าปลูกลงดินเลยเนาะค่ะ รอให้ต้นเขาใหญ่ในระดับหนึ่งก่อนค่ะ เราจั่งย้ายนะคะ ย้ายไปปลูกลงขี้ดินเลยค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยก็บ่ทันได้เตรียมดินเตรียมผสมอิหยังไว้นะคะ พู้นล่ะค่ะ ปุ๋ยก็จะปลูกหม่องเก่าค่ะ เป็นหม่องข้างฟักทองที่เราเฮ็ดไว้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็จะทยอยเพาะเมล็ดไว้อีกค่ะ ถ้าเมล็ดเขางอกเพียงพอที่เราจะย้ายต้นกล้าได้ ปุ๋ยก็จะเอามาปลูกแล้วก็จะเฮ็ดค้างให้เขานะคะ เดี๋ยวปุ๋ยก็คงจะต้องทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้เลยที่เราจะสามารถเฮ็ดแบบว่าให้มันเสร็จภายในอาทิตย์เดียวนะคะ ที่ปุ๋ยเคยคิดว่าปุ๋ยจะเฮ็ดให้มันแล้วภายในอาทิตย์หนึ่งนี่เป็นไปบ่ได้เลยค่ะ ปุ๋ยอาจจะแบบว่าตกแต่งสวนให้มันแล้วเนาะจ้า แล้วก็จั่งไปหาขี้ดินมาใส่แปลงปลูกอันใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ถางหญ้าออกให้มันแล้วเรียบร้อยค่ะ อย่างน้อยมันก็สะอาดแล้วก็สำบายตาขึ้น แค่นั้นก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจั่งทยอยหาผักมาปลูกเรื่อยๆ ทยอยปลูกไปนำมื้อละกระถางสองกระถางนะคะ อย่างที่ปุ๋ยบอกเลยค่ะว่าปุ๋ยจะปลูกผักวันละกระถางค่ะ ปลูกอิหยังก็ได้นะคะ วันละหนึ่งกระถางเนาะค่ะ บรรยากาศสวนผักของปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เป็นไอเดียให้หลายๆคนนะคะ ที่กำลังคิดอยากจะจัดสวนอยู่เนาะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของไผของมัน แล้วก็พื้นที่ของไผของมันที่มีเนาะค่ะทุกคน ของปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้ละ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยคงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเบิ่งคลิปของปุ๋ยแล้วมีความสุขไปนำกันกับปุ๋ยนะคะ